สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ตอนนี้ป้าอ้อยได้มาถึง ที่ไหนนะสระแก้ว กบิน <laughs> ปกบินบุรีนะจ๊ะป้าอ้อยมาเที่ยวบ้านพี่ที่ทำงานน้ำกัน มาเบิ่งป้าอ้อยพากันแวะตลาดได้อีหยังมาเนี่ยเนาะจ้ะ ได้ อันนี้ก็ อือชะอม
มานี่มา มานี่มา มาเร็วมา
ได้ชะอม แล้วก็ได้ขาอ่อนเนาะจ้ะเนาะ
จับได้ไหม
แล้วก็มีหน่อไม้ป้าอ้อยว่าจะแกงหน่อไม้กันเนาะจ้ะ มีหน่อไม้ หน่อไม้ที่เพิ่นเคี่ยนใส่ใบยะนางมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็
ร้องทำไมล่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
หืม
ก็มีปลาร้า ปลาร้าเป็นตัวเนาะจ้ะ แล้วก็ <laughs> ป้าอ้อยรีวิวให้เบิ่ง แล้วก็ได้อะโวคาโด แล้วก็มี
มามานี่มา
ฟักทองนึ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ผักอะไรไม่รู้ ป้าอ้อยเรียกบ่ถูกเนาะจ้ะ เพิ่นว่าว่ามันแซ่บ เอามาต้มจืดหรือว่าเจียวใส่ไข่ก็ได้ แต่ป้าอ้อยจะเอามาแกงใส่หน่อไม้ อันนี้ อาอาร์ติโชก อะไรไม่รู้อ่ะ ป้าอ้อย <laughs> บ่เคยกิน ป้าอ้อยอยากลองเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางฟ้า เอามาแกงใส่หน่อไม้เนาะจ้ะ
มานี่มาถีนถีนถีน
แล้วก็
นี่มาลูกมา
ได้ มะเขือพวงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีอันนี้อะไรนะ ฟัก ฟัก แล้วก็มีขนมหวานเนาะจ้ะ มีกล้วยต้ม มีขนมหวาน แล้วก็นี่ข้าวเม่าขนมหวานเนาะจ้ะ เดี๋ยวป้าอ้อยพาไปเบิ่งรอบๆบ้านเนาะ ป้าอ้อยรีวิวให้เบิ่งว่าซื้อของได้หยังมาแน่เฮ็ดกินตอนเช้ากันจ้า เราเพิ่งจะมาถึงได้ประมาณสิบห้านาที ดูรอบๆบ้าน นี่จ้ะ ถนนติดทาง เอ้ย บ้านติดถนน <laughs> มาดูรอบๆบ้าน สมุนไพรเต็มข้างบ้านเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรอะไรนะ ต้นอะไรนะ บางตาล ลูกมันสวยมากเลยจ้ะ ลูกน่ารัก ลูกเขาเอเป็นสีชมพูใสๆ นี่ เอามาต้มเป็นน้ำชาดื่ม
แป๊บเดียว
บรรยากาศยอดมาก ใบอันนี้ก็ต้มใส่ไก่แซ่บคืออย่างนี้เลยจ้ะ ใบมอน นี่ก็ใบชะพลู ต้นพริกต้นข่าข้างบ้านเลยเนาะจ้ะ แบบหากินง่ายเลย อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นกระชายเหรอ หรือต้นอะไรไม่รู้ ดูยอดตำลึงจ้ะพี่น้องจ้า นี่สมุนไพร ขมมาก ป้าป้าอ้อยพามาเบิ่ง ว้าว นี่นี่นี่ นี่จ้ะ มีต้นบุกด้วย นี่จ้า มีต้นบุกด้วย แต่ป้าอ้อยทำบ่เป็นเนาะจ้ะ กินไม่เป็น ไม่เคยกิน อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ นึกว่าจะเป็นเห็ดปวก ไม่ใช่เห็ดปวกนะจ๊ะ สมุนไพรเต็มบ้านเลย อืม นี่ มะม่วง มะม่วงหมดหน้าแหละ เดี๋ยวป้าอ้อยพาเดินไปดูนี่ อืม พี่น้องจ๋า ป้าอ้อยหอมกลิ่นต้นข้าวมาก หอมแบบกลิ่นอายข้าวนะ นี่จ้า คิดฮอดเฮือนเลย ใบข้าวกำลังสวย สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โพน โพนนั้นมีเห็ดไหมเนาะ <laughs> ป้าอ้อยนี่เสาะแสวงหาเห็ดเลยจ้ะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าเห็ดเนาะ อืม นี่นาข้าว สุดยอดมากเลยพี่น้องจ๋า มะม่วงต้นนี้ดกมากเลยนะเนี่ย ลูกมันหล่นเต็มพื้นเลย แต่มันเน่าหมดแล้วเนาะจ้ะ ป้าอ้อยให้เบิ่งป่าข้าวจ้ะ ตรงนั้นก็เป็นโรงเรียน โอกา บรรยากาศดีน่ะ เฮือนติดป่าข้าวเนาะจ้า คิดฮอดเฮือนเจ้าของเลย <laughs> อยู่ใต้เฮือนเป็นทุ่งนา <laughs> ดูรอบๆบ้านเนาะจ้ะเนาะอ๋อ อันนี้มันต้น นี่มะพร้าวออกหน่อ เอาลงหลุมได้นะ เอาลงปลูกได้เลยนะจ๊ะ คือ บรรยากาศดีมาก ปลูกเปได้ นี่จ้ะ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้าน เอ้ย รอบๆบ้านพี่แล้วเนาะจ้ะ อืม ยอดมะขามอ่อนจ้า ต้มปลาเนาะ ต้มปลานี่อร่อยมากเลยนะ ยอดมะขามอ่อน นี่จ้า ยอดมะขามอ่อน เย้ ป้าอ้อยก็มารีวิวให้เบิ่งสั้นๆเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ป้าอ้อยได้มาถึงที่แล้ว อย่างปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยใบยะนาง เดี๋ยวขากลับป้าอ้อยได้แล้วใบยะนาง ป้าอ้อยจะเก็บใบยะนางกลับไปด้วย <laughs> ใบยะนางสดๆเนาะจ้ะ อันนี้ก็ต้นมะดัน ต้นมะดันใหญ่มาก ป้าอ้อยได้ของกินกลับแล้วจ้ะ <laughs> มานี่มาหาของกินด้วย อืม อันนี้ก็หลังบ้านพี่เขานะจ๊ะ ตุ่มน้ำเรียงกันเต็มเลย นี่ เป็นป่าเนาะจ้ะข้างหลัง ป้าอ้อยบ่ย่างลงไปดอก ยุงมันเยอะ ยุงเยอะ <laughs> ป้าอ้อยมารีวิวสั้นๆเนาะจ้ะเนาะ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยในเด้อจ้าเด้อ ไปละจ้า สวัสดีจ้า